สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับทีมงานนอการช่างนครสวรรค์นะครับ บริการ รถขุดโคกหนองนานะครับ งานขุดทุกชนิดนะครับ บริการให้เช่าเครื่องจักรทุกขนาดนะครับ ก็วันนี้จะพามาชมพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่นะครับ ที่ตำบล กุดกุดดีอ่า อำเภอผักไห่จังหวัดอยุธยานะครับ ก็เป็นพื้นที่ต่ำนะครับ พื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนนี้เจ้าของที่บอกว่าเคยขุดเอา ดินออกไปถมเป็นถนนเส้นนี้นะครับ ที่เลยจะต่ำ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้มา ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วก็ เจ้าของที่เขาอยากให้มัน เกิดประโยชน์นะครับ ก็เลย ปรับปรุงพื้นที่นะครับ ให้เป็น โคกหนองนานะครับ ประมาณว่าสไตล์เชิงท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างวัดใหญ่นะครับ วัดหลวงพ่อเชิญ วัดโคกทองนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเคลียร์ริ่งนะครับ พวก ต้นปลือผักตบชวานะครับ แล้วก็ พวกต้นไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ขึ้นตามขอบไหลทางนะครับ เพื่อที่จะให้มันง่ายต่อการ ตีเส้นโรยปูนนะครับ ก็เจ้าของที่ก็ หามาตั้งแต่ ปีที่แล้วครับ ตั้งแต่ตอนไปขุดอยู่ที่จังหวัดระยอง ก็ ตอนนี้ก็ถึงคิวพี่เขาพอดี ตอนแรกที่มาดูนี่น้ำเต็มเลยครับ ก็เจ้าของที่ก็ดูด ออกไปด้านข้างด้านหลังบ้างก็ ตอนนี้ก็ดีกว่าเดิมเยอะครับ แต่ก็ยังชื้นๆยุบๆอยู่ครับ ก็รถขุดมากันสองคันนะครับ แล้วก็ เอาสิบล้อดำขนพวกบุ้งกี่สโลป ถังลงถังน้ำมาคันหนึ่ง ก็แบบ ผมก็ขึ้นมาให้ดูตรง ต้นคลิปนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ อยู่ ใกล้ๆแถวนี้นะครับ อยากจะเข้ามาชม ทีมงานเราทำงาน หรือว่าอยากเข้ามาพูดคุยปรึกษาอะไรเงี้ยยินดีนะครับ เข้ามาได้ตลอดเลย หรือจะโทรมาถามก่อนก็ได้ครับว่าอยู่ไหม ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ ผมชื่อเต๋าครับ ก็อันนี้เป็น อี พี แรกนะครับ อี พี หนึ่ง ก็เดี๋ยวจะทยอยอัปเดตให้ชมเป็นระยะระยะนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ของงานความคืบหน้าของงาน ก็โอเคครับ สมควรแก่เวลาคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้ให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ